สวัสดี
โรงเรียนบ้านห้วยหมาก ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลผานกเค้า อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หก คน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยใช้อาคาร สี่สิบเอ็ด ปี ชมรมอีสานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ได้มาสร้างและมอบให้โรงเรียนได้ใช้ประโยชน์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยปรับปรุงอาคารดังกล่าวเป็นห้องสมุด ให้มีองค์ประกอบและบรรยากาศที่น่าเข้าไปใช้ โดยมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้อ่าน และศึกษาค้นคว้าหลายกิจกรรม
สิบสองหยังเออว่ะเอาไม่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 กูเดินผิดจังหวะนี่เอ้าโอ้เมียงทำไมไม่ไม่โอ้เกินไม่ไม่ไม่จับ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  แบบจอคอม บ้ามันสิได้เก่งกูบ่ปานใดอยู่นี่
กิจกรรมทำหนังสือเล่มเล็ก โดยส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาแนวทางและวิธีการทำหนังสือเล่มเล็ก จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ แล้วนำองค์ความรู้มาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน กิจกรรมภาษาวันละคำ โดยให้นักเรียนได้ศึกษาหาคำที่สนใจ มานำเสนอในกิจกรรมหน้าเสาธงในแต่ละวัน
S P I I D E R Spider Spider แมงมุม Spell the word spider. S P I D E R spider.
กิจกรรม รู้ความหมายของสำนวนสุภาษิต โดยให้นักเรียนค้นคว้าหาความหมายของสำนวนสุภาษิต แล้วมานำเสนอในกิจกรรมรวมก่อนกลับบ้าน
กิ้งก่าได้ทอง สุภาษิตนี้ หมายความว่า ผู้ที่มีทรัพย์สินหรือยศถาบรรดาศักดิ์แล้วหยิ่งผยองอย่างมาก ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง สำนวนนี้
กิจกรรมค้นคว้าหาความรู้จากบทเรียนในแต่ละหน่วยการเรียนเพิ่มเติมจากหนังสือ แล้วให้รายงานผลการศึกษาค้นคว้าในหลายรูปแบบ เช่น รายงานแบบแผนผังความคิด หรือนำผลการศึกษามารายงานหน้าชั้นเรียน
โบเลยแน่นอนเลย
ทอทหาร ธอธง
ฮะเข้าปีมาอ๋ออันนี้สองสามสี่ห้าเจ็ดแปด
ภาษาอังกฤษเธอ
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดปีเขาตายด้วยนะ
ก็เป็นภาษาไทยตัวมาเปลี่ยนแป้นเปลี่ยนที่แป้นภาษาไทย
กิจกรรมอ่านนิทานให้น้องฟัง สำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล และชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่ยังไม่สามารถอ่านได้ด้วยตนเอง
กินไอศกรีมไปหมดเลย แดงขึ้น แดงขึ้น แต่ก็คิดได้ว่าดื่มน้ำส้มเย็นๆแทนก็ได้ มีใครมาดื่มน้ำส้มไปจนหมดแล้วเช่นกัน
มันเป็นฟ้า
มังกรน้อยโมโหแล้วนะ เวลาขยายตัวให้ใหญ่ขึ้น แล้วพ่นไฟใส่อาคารบ้านเรือนไหม
กิจกรรมการอ่านหนังสือช่วงลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ โดยการจัดแบ่งเวลาให้นักเรียนเข้าไปอ่านหนังสือตามตารางของแต่ละชั้น กิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดให้นักเรียนได้ปฏิบัตินี้ จะก่อให้เกิดเป็นผู้มีนิสัยในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง อันจะเป็นเครื่องมือในการต่อยอดความรู้ให้กับนักเรียนต่อไปในอนาคต